สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาแต่ไปธุระนะครับผม ธุระสองหม่องก็คือไปหาหมอแล้วก็ไปเอารถมอไซค์นะครับผม รถมอไซค์เฮาก็อยู่ด้านหลังครับ นะครับผม คลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้าน บังเอิญฝนมาตกครับพี่น้อง ใกล้ฮอดบ้านแล้ว ฝนมาตก ตกฮำหญ้าไอ้ลูซี่ผมหว่านไว้พอดีนะครับ โอ้ พอดีเลย อ้อยผู้ใดกำลังปลูกใหม่นี่ กำลังงามเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกฮำบ่ต้องสูบน้ำใส่ยากนะครับ หญ้าเฮาก็สิบ่เกิดได้บาดน่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำฝนเนาะ มันบ่เป็นน้ำราดครับ ถ้าเป็นน้ำราดนี่หญ้าขึ้นแน่นอนครับผม นี่ โอ้ มีแฮงคิงครับพี่น้อง เห็นได้กลิ่นฝนตกจั่งซี้ มันจั่งใดล่ะ มันก็ชุ่มชื้นเนาะ มันแดดมาหลายมื้อนะครับผม หญ้าผมปลูกไว้ก็สิเขียวขึ้นได้ปานนี้นะครับ เนี่ย พายุไอ้ที่อยู่จักมื้อบ่ครับนี่ เป็นไดเนาะครับ ทางจังหวัดอื่น พี่น้องเฮาฝนตกคือกันบ่นะครับผม อยู่บ้านผมก็หนองบัวลำภู อำเภอศรีบุญเรือง โนนสัง นี่ครับ ตก ก็บ่ถึงว่ากับตกแฮงครับ บ่ถึงว่ากับไอ้สังกะสีบุ้มย้อนดอก <laughs> ครับผม ก็ป๊อกๆ แป๊กๆ ครับผม ก็สิมีลมแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นพายุนะครับผม นี่มีลม นี่ผมก็ขับรถอยู่ รถสัญจรไปมา โอ้ อันนี้ทีมงานแมคโคร ทีมไหนเนาะนี่เนาะ ครับ ส่องไอ้กระจกเบิ่งข้างหลังนี่มืดตึ๊บครับผม โอ้ เนี่ยเพิ่นน่าจะหัวเก่าแมคโครขึ้นกันครับ หายไปแล้ว อ๋อ ทีมงานเสี่ยด่วนครับ โอ้ น่าจะหัวตะตกแล้วครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ฮอยแมคโครขึ้นกันบางหันก็ยังบ่ทันได้เปียกย้อนอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวผมแซงไปก่อนนะครับผม โอ้ บรรยากาศนี่น่านอนครับผม กลับไปฮอดบ้านนี่นอนเลย ครับผม เริ่มหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศ 5 โมงครับ 5 โมงแลงได้นี่ ผมไปตั้งแต่ 8 โมงจนฮอด 5 โมงแลงกักครับ มันก็ไปช้านำมา ไปเซ็นสัญญาซื้อขายดาวน์รถอยู่นะครับ มันก็โดนนะครับผม ก็ได้กลับบ้านแล้ว ผมก็ได้ลูกชายคันใหม่ไปฝากแม่แล้ว ว่าง่ายๆก็หนี้ก้อนใหม่แล้วผม เฮากะรถคันเก่าเฮากะไปยากมายากครับ ก็คล้ายๆต่อแขนต่อขาเฮานี่แหละครับ เฮากะทำต่อแขนต่อขาเฮาไปเรื่อยๆ เฮาก็สิผ่อน ผ่อนไปกะ บ่ถือว่ากับหนักแฮงครับ กับพอส่งได้อยู่ เพราะว่ามันก็ 2,000 กว่าบาทเองนะครับผม เบ็ดเสร็จก็ 9,000 กว่าครับ วางดาวมา เพราะว่ารวมค่าประกอบประกัน ค่าทะบอกทะเบียนอิหยังอีกบุนะครับ มากมายเยอะแยะ ก็มีของไอ้ฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอ้ เริ่มแฮงขึ้นแล้วครับพี่น้อง นะ อันตกจังซี่ นำลงมาคักแค่อาทิตย์หนึ่งนี่ คือสิเขียวไปเบิดนะครับ ของใดก็ได้ บางหันมันฮ้อนแฮงหลายแล้วนะครับ เนี่ยเพิ่น โอ้ อันนี้ก็บ่ทันได้ปลูกตัวนี่ เพิ่นปลูกใส่แดดบางหันเนี่ย ฝนตกลงมาห้ำเนี่ยพอดีเลยครับ โอ้ เนี่ย แฮงแล้วครับ เนี่ย แฮงแล้ว แฮงแล้ว นี่ถือว่าเริ่มแฮงแล้วเด้อครับ ครับ ใบปัดน้ำฝนผมก็ปัดบ่หล่อนหรอก สึกแล้วนะครับผม บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อนะครับผม โอ้ เขาเนี่ยก็ คันตกไปจังซี่เนี่ย บ่ได้สูบน้ำใส่ยากแล้วครับเนี่ย โอ้ ดีดีดีครับ ดี บรรยากาศแถวบ้านผมก็สิฮอดบ้านผมแล้วครับ นี่ก็ออกจากหนองบัวมาไกลเติบแล้วนะครับ ออกจากตัวเมืองมาไกลเติบแล้ว ออกจากบ้านโคกกลางแล้วเนี่ย ก็เข้าบ้านดอนปอ สามแยกบ้านดอนปอ แล้วเฮาก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าตาดไฮนะครับผม โอ้ เป็นขี่มอไซค์คือสิเปียก คือสิหนาวแฮงครับพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นหุงเลยบัด เอา ปรับเร็วจักหน่อย โอ้ จังหวะที่เฮาขี่รถไปนำถนนหนทางที่ระวังแต่ง่าไม้แห้งแล้วครับ พายุเข้าจังซี้ รถเฮาแล่นใต้ฮ่มไม้จังซี้ เฮาก็ระวังเอานะครับ บางเทื่อลม จังหวะลมมาครับ โอ้ เดี๋ยวมันสิเอาสายไฟเส้นนั้นไปเลย โอ้ เสาไฟซุมนี้หนึ่งเลยครับ บ่รู้ว่าเป็นนำพายุบ่ เนี่ย เสาไฟซุมนี้มันไอ้หนึ่งลงเลยครับผม ก็ระวังเนี่ย ง่าแห้งๆพวกนี้อยู่เทิง เฮาก็แล่นรถไปมา เฮาก็ระวังเอานะครับผม สวัสดีบรรยากาศตอน 5 โมงครับ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ให้กดไลค์ กดติดตามให้ผมนำได้เด้อครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปไอ้รถไถดอกครับ มีแต่คลิปพอลวกๆ งอกเฮ็ดงานก๊อกๆแก๊กๆ ผมอยู่นำบ้านนี่แหละครับผม ว่าจะไปเอาหมูมามื้อนี้ก็กลับค่ำครับ สิบ่ได้ไปเอาหมู หมูป่านะครับผม ผมสั่งเพิ่นไว้สองตัวนะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ โอ้ น่าจะต้นไม้ล้มทับทางครับ นี่ โอ้ ฝนตกพายุลมแฮง ต้นไม้ลงเลยนี่ บ่ โอ้ ไอ้ เอิ้นหยังกันล่ะ อบต. ครับ อบต. โอ้ แม่นศูนย์ อปพร อบต. โคกม่วงครับ เพิ่นก็มา เนี่ย ดูแลสถานการณ์ครับ เห็นนะฟันมีดจอกๆแก๊กๆ เห็นบ่ แม่งใบมันมาฮอดพี้ครับพี่น้อง นี่ พิษพายุเด้นี่ <coughs> ลมมันจมลมแล้วครับเนี่ย ลมแห้งกว่านี้หักลงเบิดได้ครับนะมันเห็นบ่มันหนึ่งเบิดแล้ว โอ้งัวผมมีอยู่ตรงไหนเนาะงัวผมเนาะ <coughs> โอ้ไอครับพี่น้อง แต่ใครอยู่ครับมันมีหม่องห่มไหมมันอยู่งัวผมอ่ะ คอกหมูผมก็ยังมุ่งมาท่านเลยแล้วครับคอกหมู นะครับ มาฮอดโค้งโอ้สวนกล้วยงามขนาดเลย ผมก็อยากเฮ็ดเกษตรจังซี่แหละครับปลูกกล้วยปลูกผักปลูกหญ้าไปซั่นละครับ ก็ได้ขายก๊อกๆแก๊กๆ <coughs> นะครับผม โอ้ นี่บรรยากาศครับ ฝนตกโอ้ มืออื่นมือเฮ้อนี่อึ้งออกแล้วครับพี่น้องมือแรงนี่ออกคักได้มืออึ้งเอ้ยมือแรงนี่อึ้งเนี่ยนะครับผมเลื่อมตะละ ผู้เก่าไอ้ผู้บ้านตาดเขานี่คันฝนตกน้ำมากที่อึ้งออกครับนี่ออกคัก นี่ก็ล้านอีละวันครับผมปิดไปแล้ว แต่ยังหางแค่เรือหางนึงบ่รู้ว่าหางของไผเพิ่นน่าจะเอาตัวแม่นไปซ่อมนะตัวลูกค่อยกลับมาเอาน้ำกลครับ ไกลไปไกลมา ลาดนี่ย่ำได้นะครับผมก็คิดว่าตั้งแต่รถพ่วงทหารเพิ่นนะครับ รถไอ้พี่ทหารไอ้รถ ไอ้พี่เล่าที่ขับรถพ่วงทหารนะครับผม ตั้งแต่พูดละมาผมบ่พอกันอีกแค่เทียนเลย มันอาจจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายของผมบ่นะครับ ผมก็อยากพาพี่น้องไปชมอีกอยู่ครับผมมือนั่นกับฝ้าวแห้งนะครับ <coughs> ฝ้าวไปคีบอ้อย <coughs> โอ้ไอครับ ผู้เคียวกับเคียวเคียวผมมาสั่นเคียวไปคีบอ้อย ผมก็เลยได้เฮ็ดไอ้คลิป EP เดียวครับ เป็นเที่ยสุดท้ายของผมเลยกันผมไปจอดเบิ้งซุมือนะว่าเราสิมาอีกบ่ก็บ่เห็นมาครับก็มีแต่รถ ไอ้36รถเดก้าอีหยังพวกนี้ครับ มันก็เลย บ่สบโอกาสกันจักเที่ยนะครับผมก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้นก โอ้ฝนตกไหมนกนี่บินเล่นฝนเลยครับ โอ้ ลมแห้งเกือบได้ครับเนี่ย เบิ่ง ใบไม้เต็มหนทางอยู่ครับ เนี่ยฝนเริ่มแห้งแล้ว เครื่องผมก็บอกผู้อยู่เฮียนแล้วครับดับไปให้ ฝนตกแห้งแบบนี้บ่ได้สูบน้ำเลยครับเนี่ย นะครับ นี่หลุมนะครับหลุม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  โอ้ แม่รีบตนเพิ่นขี่มอไซค์เนาะ เปียกครับ รถหน้ารถผมนี่ก็มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ <laughs> ครับผม โอ้ รถไอ้บ่ค่อยได้ขี่บ่ค่อยได้ใช้แล้วก็บ่ค่อยได้ล้างนะครับผม ขี่เขาแต่ให้ คันบ่มีธุระ ไปหาหมอเนี่ยบ่ขี่ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อเฮ้อเดี๋ยวพาไปรับชมไอ้ อึ่งออกครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอึ่งนะครับ อึ่งในหลายแท้แน่นอนโอ้กังโฮมผู้ใดเนาะนี่เนาะ โอ้ เนี่ยเข้าบ้านบกแล้วครับเฮาออกจากบ้านปอมาแล้วก็เข้าบ้านบก ขึ้นมาถึงบ้านบกก็จะเป็นกำแพงวัดครับฝากไปอีกจังหน่อยเป็นบ้านเสียอ้วบนะครับผม นี่ โอ้ ไออปพลไออบตโคกม่วงเฮานี่ก็ โอ้ทำงานดีครับต้นบักชมพูงาบักชมพูหักลง เพิ่นก็มาเก็บปัดกวาดออกนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นฟาร์มงัวของเสียอ้วบนะครับ โอ้ตกแห้งเติบอยู่ตัวนี้ น้ำขังไว้นี่ฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับเสียอ้วบ บ้านแสงสิริครับผม76 75 55เฮาก็จอดอยู่นะครับผมแมคโคร นะครับนี่ อันนี้เขาหมู่บ้านบกแล้วครับหมู่บ้านต่อไปก็เป็นหมู่บ้านน้องปิ่งเราก็ตาดให้นะครับผม ก็เขาหมู่บ้านของผมแล้วแต่ว่าบ้านผมอยู่ในป่าเด้ นะครับห่างจากหมู่บ้านถนนเส้นหลักเนี่ยไกลเติบนะครับประมาณ1 กิโลพุ่นแหละนะครับผม นี่ นะครับ โอ้ อึ่งออกมือแรงโอ้มืออื่นนี่รู้เรื่องครับอึ่งเดี๋ยว ที่ ไปหา ผมบ่ไปหาดอกครับอึ่งแต่ว่าไปหาน้ำขางทางนี่แหละนะครับผมหาบ่เป็นดอก <laughs> ผมย่านบ่ได้อึ่งครับย่านได้เขียงขากหลายกว่านะครับ มื้อแรงเนี่ยก็ เพิ่นก็สิ เตรียมตัวแล้วซ้ำนี่เมื่ออาชีพผู้ที่เพิ่นหาอึ่งเพิ่นกัน เตรียมตัวแล้วได้ครับเนี่ยฝนตกเสียตกในภูเก่านี่อึ่งออกครับห้องออกแอกๆเพิ่นเตรียมไฟโคมเตรียมถุงปุ๋ยไว้แล้วได้นี่ รถนี่สิเป็นเส้นเป็นสายไปเลยครับรถไปหาจับอึ่ง นะครับผม มอไซค์ต่อดักต่อตากต่อดักต่อดักกันขึ้นภูเลยครับภูวันตาดเท่านี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นได้อึ่งแล้วเดี๋ยวผมสิไป เอาอึ่งแม่ ผมเพิ่นก็รับซื้อขายของไปในภูเก่าแหละครับ อึ่งลงมานั่นเพิ่นก็รับซื้อไว้แน่เดี๋ยวผมไปเอาอึ่งมา เฮ็ดเมนูต้มกินนะครับผมอึ่งไข่บ่บู้ย่ำนี่ก็ได้โอ้ ลมแห้งจนงาไผ่หักเลยครับ นี่ก็เป็นร้านเสียอ้วกครับเพิ่นเนี่ย ทางเข้าบ้านผมก็แยกก็เลี้ยวซ้ายแยกเข้ามาจากร้านเพิ่นแหละครับเนี่ยก็เป็นถนนทางไปให้ไปหน้าเพิ่นเนาะ นะครับ นี่โอ้ ตกแห้งขนาดต้นนี้ครับฝนเบิ่งน้ำหงนะ จังหวะนี้เฮาขี่ลุยไปเลยปูดไปเลย เพราะว่าได้ล้างอยู่ในบางคนซุ่มล้ออันออกไปพร้อมนะครับขี้ตมขี้เติมเอาน้ำล้างออก แต่ว่าถ้ามีรถมอไซค์แล่นไกลเฮาแล่นแฮงสิบ่ได้ครับ ถึงด่าครับผม น้ำมันฟงแต่อันนี้ก็อ้อยพันธุ์เสียว่าเพิ่นครับ เนี่ย เพิ่นจ่งไว้ เพิ่นจ่งไว้เป็น 10 กว่าไร่บ่ครับ เพิ่นจ่งไว้ปลูก แต่จ่งไว้นะ ปีนี้เพิ่นก็ได้ 7-8 พันตันครับ ปีหน้าสิบ่เป็นหมื่นหรอครับพี่น้อง ที่ทางไปบ้านผมก็เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วมาพ้อสามแยกตัววายแล้วก็เลี้ยวขวาออกมาครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม มุ่งหน้าขึ้นภูเลยครับนี่ ต่ำภูตึงเลยนะครับ ต่อหน้านี่เป็นภูเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสวนอ้อยเสี่ยว่าเพิ่นเบิดครับอยู่นี่ ประมาณ 200 ไร่ 100 กว่าไร่ เกือบ 200 ไร่ นี่เนี่ย นี่ครับ อ้อยปลูกไปจังซี่ฝนตกมาใส่นี่ อู้ งามขนาดครับพี่น้อง โอ้ นะครับ โอ้ เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ ได้หยังกินเนาะเนาะ มื้ออื่นแม่ลาวก็สิได้ขี่รถคันใหม่ไปเฮ็ดงานนะครับผมก็ โอ้ ไถปลูกใหม่เลยครับตัวนี้ โอ้ ไถปลูกใหม่เลยครับตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ไถปลูกใหม่อีกครับเนี่ย โอ้ ไถปลูกใหม่หลายอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ไถปลูกใหม่ ตรงไหนมันบ่ดี อันนี้แค่ต่อสองครับ ต่อสองบ่งามนี่ไถปลูกใหม่เลย โอ้ ไถดี ไอ้ไถท่มพอดีครับ ไถใส่ฝน ปลูกนี่บ่มีว่าลำใดบ่เกิดครับ นี่มาฮอดแยกนี่ก็เลี้ยวขวาครับ อีกประมาณ 500 เมตรก็ฮอดบ้านผมแล้วครับผม นี่นะครับ โอ้ ขี่รถแป๊บเดียวเลยล่ะ ไปฮอดก็ลงรถบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยวเปียกนะครับผม โอ้ ไม่ขุดครับ ทางมาบ้านผมก็คือทางมาไฮ่มานาแหละครับ เพราะว่าผมย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในป่านะครับผม มันก็เป็นบ้าน ตะกี้เป็นหม่องรับซื้ออ้อยนะครับ รับซื้ออ้อยนะครับ เอาไปเอามาเลยเลิกกิจการเซาเฮ็ดอ้อยไปก็เลยเป็นบ้านนะครับผม ที่แรกก็หลังน้อยๆ ผมก็ยืดออก ขยายออก ขยายออก เป็นใหญ่ไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ก็มีฟาร์ม เฮ็ดฟาร์มงัวหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผม เอ้า จักสิเป็นจั่งใดนะครับผม อนาคตจักสิเป็นไปในรูปแบบใดครับ ก็ รถนี่มาฮอดบ้านผมแล้ว เอ้ย ง่าไม้ ลืมเบิ่งง่าไม้ครับ รถนี่เหยียบง่าไม้ไปแล้ว อ่ะ นี่มาฮอดทางเข้าบ้านผม ประตูก็บ่มีดอกครับ ประตูยังบ่ทันได้มีนะครับผม นี่มาฮอดก็มีรถคีบ รถไถ รถเกี่ยวนะครับผม นี่ก็เป็นเดิ่นลานนะ ปีนี้ผมก็ได้ล้อมไอ้นั่นครับ ล้อมฮั้วนะครับผม โอ้ ปีกายล้อมฮั้ว ปีนี้ผมก็ได้ต่อเติมออกไปเรื่อยๆ นี่ผมก็ต่อยืดออกไป ออกไปนะครับผม พู้นน่ะ ไปลงฮอดข้างล่างพู้นล่ะ เฮ็ดบ้านน้อยไว้ งัวผมอยู่อันใดบ่ มุงก็ทันได้แล้วครับ มุงคอกงัวนะครับ นี่ฮอดบ้านผมแล้วครับนี่ ทันได้เข้าที่เข้าทาง โอ้ ฟ้าเหลี่ยมครับพี่น้อง ฮอดบ้านนะ อ่ะ กะบ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้กะพาเข้ามาชมทางเข้าบ้านผมอัปเดตแล้วกะฝนตกครับ ดีใจครับ คลิปนี้ดีใจ คือฝนตกผมปลูกหญ้าไว้นี่พอดีเลยนะครับผม แม่นแท้ผู้ใดปลูกอ้อยไว้นี่คักเลยครับ เนี่ย ฝนตกแบบนี้เฮาก็ยิ้มได้มีความสุขครับ นะครับผม มันแห้งแล้งหลายมันก็เครียดง่ายเด้เนาะ คนเฮ็ดงานไปแนวฮ้อนนี่ก็หน้ายูฮึบ ไอ้บักเขียบเหี่ยวนี่ครับ นี่ อ่ะ นะครับผม ไป คลิปนี้ก็พามาอัปเดตเนาะ บ้านผมมันฝนตก อยู่จังหวัดอื่นไอ้ฝนตกคือกันบ่นะครับผม ผมก็อยู่อีสานจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกพายุบ่รู้ว่าเข้าจักมื้อนะครับผม จังหวัดอื่นฝนตกบ่ บ่ตกกะจั่งใดกะคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ คลิปนี้กะมีหยังหลายครับ ผมกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ